สวัสดีครับกลับมาพบกับ SD Gundam Cross Rays กันอีกครั้งนะฮะ ตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่ 4 ของภาค 00 นะฮะ โอเคครับ ผมก็จะเริ่ม ครั้งนี้ผมลองเล่นเป็น hard บ้างนะ เพราะว่าทีมตัวละครที่ผมเก็บเลเวลอยู่เริ่มเยอะละนะครับ โอเค ส่วนเนื้อเรื่องขอข้ามเลยนะฮะ
人類革新連盟による。
ไม่งั้นเนื้อเรื่องมันจะพูดกันยาวมากนะครับ ก็ขอข้ามไปเลยนะ โอเคครับ ก็ได้เวลาปล่อยทีมนะฮะ ฉากนี้ก็ปล่อยได้ 2 ทีมเหมือนเดิมนะฮะ ผมก็จะเลือกใช้ยานแม่ โอเค แล้วก็สตาร์ทเงื่อนไขแรกนะครับ ก็คือให้เราจัดการศัตรู 50 เครื่องขึ้นไปนะครับ ส่วนปลดล็อก secret นะครับ ก็คือให้เราจัดการศัตรู 50 เครื่อง แต่ว่าภายใน 3 turn นะครับ ก็คือถ้าเราจัดการ 3 turn ได้ก็จะมีเงื่อนไขพิเศษขึ้นมานะครับ ศัตรูฉากนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะโคตรเยอะเลยนะฮะ ดูครับนี่ฮะนะ อันนี้ตรงกลาง ส่วนทางขวานะครับนี่ฮะ ก็จะอยู่ตรงนี้ล้อมพวกเซซุนะกับทิเอเลียนะฮะ เพราะว่าฉากนี้เนี่ยมันเป็นฉากที่ว่า กองกำลัง โลกอะนะครับ เริ่มรวมกันเป็นหนึ่งละ แล้วก็มาจัดการพวก Gundam ครับเนี่ยล็อกออนกับไอเลลูยาก็จะอยู่ด้วยกันนะฮะโอเคครับ ก็ภายใน 3 turn จัดการศัตรูให้ได้ 50 เครื่องเพื่อที่จะปลดล็อก secret นะครับ โอเค ก็ขอจัดการก่อน ตัดมาตอนนี้นะครับ จะเหลือศัตรูอีกแค่ 1 ตัวที่ผมจะต้องจัดการนะครับ ที่มุมด้านซ้ายอ่ะมันก็จะคอยเขียนข้อมูลกำกับว่าตอนนี้เหลืออีกกี่ตัวนะครับ โอเค ก็จัดการเลยนะฮะ ใช้เซฟนะ FCA นะฮะ Double O Quata Full Saber นะฮะ อ่ะ โชว์ของไปเลย
フルセイバーで新たなる道を切り開く。お前たちは何を求めて戦っている。食い止める。
<laughs> ต้องใช้ดาบสองมือแทงศัตรูนะฮะ
やらせるわけにはいかない。
ดาบมันใหญ่จริงฮะ GunPla ก็ถือมือเดียวไม่ได้นะ ต้องจับสองมือนะฮะ
やられただと。
โอเค ก็จัดการเรียบร้อยแล้ว
お前たちにも聞こえているはずだ。俺の声が。
<laughs> เรามาดูเงื่อนไขปลดล็อกกันครับ ก็เป็นเนื้อเรื่องนะฮะ ตอนนี้ สงครามเนี่ยนะฮะเริ่มมา5ชั่วโมงแล้วนะครับยังไม่จบเลยนะฮะ โอเค ก็เป็นแผนของพวก ไอ้พวกนี้นะครับรีบองอาร์มาร์กนะฮะกับไอ้ตัวนี้ผมชื่ออะไรวะ อาเลฮันโดราโอเค พอจำได้ละไอ้ที่ขับหุ่นสีทองนะฮะ อ๋อแล้วก็กองกำลังของ ฉากนี้ก็จะถอนตัวออกหมดเลยนะฮะ ก็ประมาณว่าจะเริ่มแผนต่อไปกันนะฮะ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะนี้ ศัตรูถอยกำลังไปแล้วกันเหรอ การโจมตีหยุดแล้ว เอาละระหว่างนี้เราต้องถอยก่อนละ เร็วค่อยทราบแล้วครับ นี่ฮะทีเอเลียกับเซสนะก็กำลังถอนกำลังนะแต่ว่าที่เอเลียไปไม่ทันฮะโดนโจมตีก่อน <laughs> ไอ้แพทริกมานะฮะเจอแล้วเว้ยไอ้พวก Gundam ไอ้ตัวใหญ่ โอเคฮะเนี่ยหน่วยแพทริกเข้ามานะฮะ มันรอจังหวะนี้งั้นเหรอ เนี่ยของพวกเกรแฮมก็ตามมาแล้วนะฮะ จริงด้วยแฟลกนะฮะ โอเค โอเวอร์แฟก mission จะเริ่ม mission แล้ว รับทราบ <laughs> เราจะให้พวกมันได้เห็นพลังของโอเวอร์แฟก แม่งออกมาอีกแล้วกันเหรอ อาเลลูยาศัตรูชุดใหม่มันมาแล้วระวังด้วย เอาแล้ว อาเลลูยาโดนคลื่นสมองแดงอีกแล้วนะฮะ เป็นอะไรไปอาเลลูยา อาตมะหัวของฉัน มาอีกแล้วซูเปอร์โซเยอร์ ซูเปอร์โซเยอร์งั้นเหรอ เอ็กเขาก่อนงั้นสินะ มาแล้วนะฮะเสียงปีปอปีปอ เนี่ยมาอีกชุดหนึ่งสีชมพูปิ๊งมาเลย ฮะ วันนี้แหละฉันจะจัดการแกเอง ในฐานะซูเปอร์โซเยอร์ อ๋อแล้วก็ Exia ครับ เอ๊ะ แล้วไมสเตอร์คนอื่นล่ะ โผล่มาแล้วนะฮะไอแมงมุม <laughs> รู้สึกจะสนุกขึ้นมาแล้ว สงครามครั้งเนี้ย น่าจะได้โบนัสหน่อยนะ โมบิอาม่า ไอ้นั่นมันไม่ใช่อีแน็กงั้นเหรอ <laughs> ขอเอาคืนหน่อยนะไอ้ Gundam อาริอารุซาเจส โอเคครับอันโนมานะฮะ ตัวอะไรเอ่ย <laughs> อันโนภาคนี้ห่วยจริงๆฮะขอย้ำ <laughs> ว่าห่วยมากคือถ้าเป็นของเก่ามันจะเอาจาก Gundam ศัตรูตัวอื่นมานะฮะแต่ของ ภาคนี้ มันเอาตัวที่แบบโนเนมอ่ะกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกอ่ะนะฮะ อ่ะโอเคครับไม่มีเงื่อนไขอะไรแล้วนะครับก็คือเราก็แค่ จัดการศัตรูให้หมดครับโอเค ก็เยอะไหมมาดูกันอีกทีหนึ่งฮะก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะฮะ โอเคโอ้โหตรงกลางนี่แบบเพียบเลยฮะ ไอ้3ตัวนี้มี ability ให้ปล้นนะฮะแล้วก็ไอ้ตัว Secret ที่เพิ่งมาก็มีเหมือนกันนะฮะ ไอ้ตรงนี้ยากที่เซซึนะครับต้องระวังนะฮะ เดินเซซึนะก่อนกันแล้วกัน โอเคแล้วก็ใช้ GN Beam Daka นะฮะ ตีมัน เนี่ยมันใช้พลังโจมตี 4,001 นะฮะ
まさかな。あん時のガキがガンダムに乗ってるとは。
ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าไอเด็กเวรพวกนั้นเนี่ยมันจะมาขับ Gundam ได้
アリーアル・サーシェス、あんたの戦いは終わってないのか。
อาริอารุซาจิสสงครามของแกเนี่ยมันยังไม่จบอีกงั้นเหรอ
武力による戦争根絶、ガンダムがそれをなす。
เนี่ยปามีดสั้นเข้าไปนะฮะ โดนไปแค่ 3,000 กว่าเอง
師匠超えなんざ数百万年早いんだよ。
นี่ฮะโดนไป 5,000 คือ
俺はなるんだ。
ลดไปเกือบครึ่งอ่ะนะฮะ
今度こそガンダムに。
เพราะนั้นต้องระวังนะฮะ
行っちまいな、クルジスのガキが。
แกเสร็จฉันละไอเด็กครูซิส
あんたはなぜここにいる。あんたの神はどこにいる。答えろ。
ทำไมแกถึงมาอยู่ที่นี่และพระเจ้าของแกอยู่ที่ไหนตอบมา
そんな義理はねえな。
<laughs> บอกมาเอ้ยไม่จำเป็นต้องตอบหรอก
エクシアのセブンソードで目標を断ち切る。
ああ、
武力による戦争根絶、ガンダムがそれをなす。
もらった。
俺がガンダムだ。
師匠超えなんざ数百万年早いんだよ。
しまった。まだ何も成し得ていない。俺は生きてる。生きているんだ。
ตัดมาตอนนี้นะครับก็จะเหลือแค่เกแฮมคนเดียวแล้วนะครับก็จะซัดมันละ โอเคเรียบร้อย <laughs> โอเคถอยทับไว้พวก เหลือแค่ตัวสุดท้ายแล้วนะฮะ โอเคก็จบแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะมีเนื้อเรื่องต่อ เราก็กดข้ามได้เลยนะฮะแต่ก็อ่ะเดี๋ยวดูกันสักนิดนึงก็แล้วกัน มาตัชเตโมยังมาอีกแล้วเหรอ ศัตรูก็ยังเพิ่มเข้ามานะฮะ <laughs> เบาๆกันหน่อยพวก เนี่ย มาไม่หมด ซาวเปลี่ยนฮะ มากันแล้วนะฮะสามพี่น้องอะไรกัน เป็นอะไรหรือเปล่าเอ็กเซียไพลอต แกคือใคร เนน่าโทเรนตี้นะฮะ โอมา คิมิโนโอนาจิ Gundam ไมสเตอร์นะครับฉันก็เป็นพวก Gundam ไมสเตอร์เหมือนกัน เอ๊ะ แต่ว่าไอ้เครื่องแบบนั้นมัน <laughs> ตัวนี้ชื่อ Gundam สโรเน่หมายเลข3นะฮะสโรเน่ไดร หมายเลข3หมายเลข1กับหมายเลข2เนี่ย เป็น พี่ชาย มาแล้ว อันนี้คนโตมั้ง ชื่อโยฮันโทริตี้นะฮะโอเคกำจัดเป้าหมายเรียบร้อย อะไรกันไอหุ่นแบบนั้น <laughs> อันนี้ คล้ายๆฟันแนลครับ อันนี้ชื่อมิฮาเอลนะฮะ ฮ่าฮ่า ตอนที่ผมดูทีวี แล้ว เจอ <laughs> ไม่อยากเล่าเลย คือยังงงอยู่ว่ามันโดนยิงง่ายๆอย่างนั้นเลยเหรอตอนนั้น รู้จักหรือเปล่าฮาโล เดต้าไม่มีฮะฮาโลบอกไม่มีข้อมูลนะ โอเค เรามาทันเวลาสินะ พวกแกคือ ฉันชื่อโซโลเน่ นะไอโนกันดั้มไมสตาร์ เอ๊ะ โยฮันโทเลตี้ เกิดอะไรขึ้น คิดแน่ๆ <laughs> ไม่เคยได้ยินมาก่อนนะฮะ แล้วก็เบด้าก็ไม่ได้บอกข้อมูลไว้ ไม่มีข้อมูลของหุ่น3ตัวนี้นะฮะ Gundam อีกแล้วงั้นเหรอ เฮ้ยไม่ใช่ Gundam อีกแล้ว Gundam ตัวใหม่ โอเคฮะ ผ่านเรียบร้อย ว้ากว่าจะผ่านใช้เวลานานเหมือนกันฮะ ได้เงินมา 49,000 นะครับ เล่นโหมด hard โหมดยากก็ รางวัลก็จะสูงขึ้นนะฮะ โอเค ได้อะไรมาใหม่ อ๋อ ได้ mobile suit ทำ quest ผ่านครับ <laughs> อ่ะ แล้วก็ได้ character ตัวใหม่มานักบินอาเลลูยาใน season 1นะฮะ โอเค ก็ ขอตัดจบก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมากันใหม่ สวัสดีครับ บ๊ายบาย